ทายาท2คนของชรินทร์ นันทนาคาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งระดับตำนานอีกหนึ่งคนนะคะ ชื่อเดิมคือชรินทร์ งามเมือง ปัจจุบันเขาอายุ 89 ปีกันแล้วล่ะค่ะ เกิดที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ปัจจุบันเองก็ได้รับตำแหน่งคือเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ ยกย่องโดยศิลปินแห่งชาติปี 2541 ซึ่งเจ้าตัวสมรสกับนางเอกภาพยนตร์ชื่อดังอย่างเพชรราชาวราชนั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทุกท่านน่าจะรู้จักกันดีค่ะ หากย้อนกลับไปนั้นเขาเคยสมรสมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ก่อนหน้าคือแต่งงานกับนางเอกสาวอย่างเพชรา แล้วก็เขานั้นก็ได้ไปสมรสกับทางด้านของสปัน ซึ่งก่อนหน้าเป็นนางสาวของปองทิพย์ภรรยาของคุณสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ โดยชรินทร์และสปันเองก็มีทายาทด้วยกันด้วยล่ะค่ะ เป็นบุตรสาวคือ2คนเลย นั่นคือปัญชลีเป็นมารดาของแหวนแหวนปวริสาแล้วก็มารดาของหวายปัญญาริสานักร้องชื่อดัง ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้พ่อจะแต่งงานใหม่ไปแล้วนะคะ แต่ทั้งสองคนนี้ก็ยังคงไปพบเจอคุณพ่อเข้าหากันได้เป็นอย่างดี กับแม่เลี้ยงอย่างพิชราเสมอด้วย เห็นได้จากการไปร่วมงานต่างๆ ยังคงไปเยี่ยมหาอย่างสม่ำเสมอ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านนั้นไปติดตามค่ะซึ่งปัจจุบันเองนั้นก็ต้องบอกว่าความสุขมีแต่เพิ่มขึ้นอย่างมากมายค่ะ นับจากที่ได้ยึดอาชีพนักร้องโดยตลอดจนได้รับพระราชทาน นามสกุลจากในหลวงโดยได้นามว่านันทนาคา ซึ่งมีความหมายว่าผู้ให้ความรื่นรมแก่ชาวเมืองนั่นเองล่ะค่ะ ยังไงทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจขอให้มีความสุขมากๆค่ะ